สียงกับผมขนาดนั้นพูดใหญ่โตผมก็ไม่รู้ว่าพี่เป็นใครไม่ได้พูดใหญ่โตถ้าพี่เป็นผู้ใหญ่พี่ก็นองคุยผมดีๆนะครับผมก็ไม่ได้แสดงอำนาจอะไรมา เรียนเชิญพี่มาจากแต่ว่าพี่พี่ไม่คุยกับผมเลยพี่ก็ขับรถออกมาเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับน้องดูใครเป็นใครบักผมก็ไม่ทราบว่าพี่ไม่แสดงบักกับผมเลยผมก็ไม่รู้หรอกครับน้องต้้องต้องต้องรู้หน่อย ทำตามหน้าที่ครับก็พี่ขับรถออกมาโดยที่ไม่คุยกับผมเลยผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับถ้าพี่ทำอย่างนี้ผมก็ต้องขออนุาตดีๆฮะ เดี๋ยวคุยกับน้องอนไหนดูนนครับพี่พผมไม่ได้ยินครับออครับครับพี่ เบาครับพี่เพราะว่าแกไม่ปิดวูทยุในรถแล้วผมคุยโทรศัพท์นอกรถครับคือแกคุยกับผมไม่ดีเลยที่ลรวขับรถพุ่งรถมาเลยอย่างเงี้ยผมก็ต้องทำตามนะพี่ก่อนนะพี่แกขึ้นปูขึ้นกับผมไปต้องรั่วคนใครบัตรก็ไม่เอาให้รู้ผมก็ไม่รู้ครับ ครับผมครับผมครับครับครับอะไรนะครับอายุเท่าไหร่พี่สามสิบสามครับหกเมตรห้าเมตรเราไปยู่ม<ฮ>ผมอยู่นี่มาสามสิบปีเลยพวกนี้รู้จกักผมหมดนะผมไม่รู้จักหรอกครับ ที่ใช่เอาทพี่มาผักผมอย่างเงี้ยเอาโอเคเี่เป็นผู้ใหญ่นี่ก็ต้องให้เกียรตดีครับผมทตามหน้าที่็พะผเกียรการเลี้ยงนีให้เกียรแล้ว่ผักผมมาผักครับพี่พดคดีก็ได้เราเอารถเา่นไะี่พูกออกมาจากดนผมี้นผมเป็นรอรอจะก่อน้องสวัยนะตั้งแต่ผู้การอุดมนะ ไอ้น้องทำยี้ถูกไหมล่ะผมทาถูกครับไอ้น้องทําไอ้น้องทำยี้ถูกไหมผมทำถูกน้องเนี่ยต้องไปหาผมผมทําถูกครับน้องต้องไปหาผมผมนี่เป็นกรรมการตํารวจจังหวัดสงขบัยผมเข้าใจอยู่ครับพี่นะครับผู้ผู้กับระวัติดเพิ่งมาโย่ก็ไม่เป็นไรครับผมทำผมทำตามหน้าที่ครับเดี๋ยวไอ้น้องมีปัญหาไปเคลียร์เลยพี่ทำอย่างนี้ผมพี่มาผัดผมเองที่เนี่ย ว้้ีรรบบอผมไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่พี่ก็ต้องให้เกียรติด้วยนะครับครับโอเคเนาะเพื่เดี๋ยวถ้ามีอะไรพวกนี้คุยกันนะพวกเรานะแ้วพี่เป็นอย่างนี้ผมก็ไม่เคารพแล้วเฮ้ยเอาเปิดทางให้แกเปิดทางให้แกอย่างนี่เอารถมาปาดได้ไง เอาผมได้ใป่ดแหรอครับมาป่ดได้ใครพี่ไม่าอย่างนี้ต้องไปคุยกันอยู่ในมหาวิทยาลัยไม่เกี่ยวหรอกครับผมเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผมเรี่ยพันธุ์วัวโทครับผมไม่รู้ว่าที่ไปนใครหรอกครับใหญ่มาอย่างไนผมก็ไม่รู้หรอกครับก็ไปคุยกันดิพอพี่ให้แสดงใบปัผมก็พูดได้ไงทเนียรถก็มีอยู่ไงทะเบียนรถมันบอกอะไรไม่ได้หรอกครับบอกได้ไงปทะเบียนรถเนี่ยมันมีรถเนี่ยตรวจทะเบียนที่ประเทศใทยไง ยังไม่แสดงไปกับขี่ไม่แสดงแบบอะไรผมอยู่นี่แวร์สิมปีเลยเพิ่งแวใครรู้จักบ้างใครเป็นใครผมไม่รู้หรอกครับใคไปให้ออกไปพูดดีๆนะครับพูดดีอ่ะพูดดีป่าแล้วก็รู้อ่ใครเป็นใครครับผมไม่รู้ครับจริงๆครับบอมนี้ข้าวบอนนี้ใครใครอยู่ลูกศิษย์ผมท้งนั้นก็ใช่ครับลูกศิษย์ครับแต่ผมไม่รู้ถ้าถเวลาจะมาเป่าอ่ะเอเป่าก็เจอหมดผมตามตามหน้าที่ครับเอา ตั้งแต่ที่เป่าเจอบทเลยเดี๋ยววันนี้อ่ะผมทำตามหน้าที่ครับเดี๋ยวที่ก็ควรจะให้เกียรตินะครับให้เกียรติอยู่ก็ขออะไรไงให้เกียรติไม่เป็นอใจขอแล้วจะเอาไปเป่าเลยขอก็ปปอ <laughs> อต้องคุยดีๆสิครับไม่ใช่พูดอย่างนี้นะครับ